ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังจับตามองความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์และยุทธศาสตร์ทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวที่สร้างความฮือฮาและยกระดับความมั่นคงของไทยให้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็คือ การส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon จำนวน 14 ลำจากประเทศนอร์เวย์ให้กับกองทัพอากาศไทย พร้อมระบบสนับสนุนทางเทคนิคแบบครบชุด โดยการส่งมอบในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือด้านการทหารระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น F-16 Fighting Falcon ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก มีประวัติการใช้งานมายาวนานและได้รับการพิสูจน์ในสมรภูมิมาแล้วทั่วโลก ด้วยสมรรถนะการบินที่คล่องแคล่ว ความเร็วเหนือเสียงและขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศพันธมิตรของ NATO และประเทศในภูมิภาคเอเชียรวมถึงประเทศไทยที่มีการใช้งาน F-16 มาตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา 2531 เครื่องบิน F-16 จากนอร์เวย์ที่ส่งมอบให้ไทยในรอบนี้เป็นเครื่องรุ่น MLU หรือ Midlife Upgrade ซึ่งได้รับการอัปเกรดระบบต่างๆ ให้ทันสมัยมากขึ้นทั้งในด้านระบบเรดาร์การรบอิเล็กทรอนิกส์ระบบอาวุธและระบบสื่อสารซึ่งจะช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสกัดกั้นภัยคุกคามจากอากาศ การโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ หรือภารกิจลาดตระเวนระยะไกลโดยกองทัพอากาศไทยจะบรรจุเครื่องบินทั้ง 14 ลำนี้เข้าประจำการในฝูงบินอย่างเป็นทางการภายในปีงบประมาณหน้า นอกจากนี้การส่งมอบยังรวมไปถึงระบบสนับสนุนต่างๆ เช่นอะไหล่ซอฟต์แวร์ภารกิจเครื่องมือภาคพื้นระบบจำลองการบิน ซิมูเลเตอร์ และการฝึกอบรมบุคลากรทั้งในระดับนักบินและช่างเทคนิค เพื่อให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษาได้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การซื้อขายยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่คือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างเป็นระบบและยั่งยืน การส่งมอบในครั้งนี้มีความสำคัญในหลายมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความซับซ้อนและรวดเร็วขึ้น ความสามารถในการตอบโต้ภัยพิบัติจากอากาศจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ไทยในฐานะประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคยุทธศาสตร์ มีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของอาเซียน และเส้นทางการค้าทางอากาศและทะเล การมีเครื่องบิน F-16 รุ่นอัปเกรดจึงช่วยเสริมความมั่นใจในการป้องกันประเทศและปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจก็คือการที่นอร์เวย์เลือกส่งมอบเครื่องบินรบจำนวนมากให้กับไทยในราคาที่เหมาะสม สะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ ทั้งในด้านการทูตการค้าและความมั่นคงในขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยเองก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการบำรุงรักษาและปรับใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ยังสอดรับกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาขีดความสามารถทางอากาศของไทยในระยะยาว ซึ่งมุ่งเน้นการปรับปรุงฝูงบินให้ทันสมัยและเหมาะสมกับภัยคุกคามในอนาคต พร้อมทั้งลดภาระของเครื่องบินรุ่นเก่าที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน โดยเฉพาะฝูงบิน F5 ที่มีอายุใช้งานมาอย่างยาวนานการเข้ามาของ F-16 จากนอร์เวย์จึงช่วยลดช่องว่างทางกำลังรบในช่วงรอยต่อขององค์การจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคต ขณะเดียวกันกองทัพอากาศไทยก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่การรับเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังมีแผนเสริมสร้างศักยภาพของบุคลากรควบคู่กันไป เช่นการส่งนักบินไปฝึกในต่างประเทศ การพัฒนาหลักสูตรฝึกนักบินขั้นสูง และการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับเครื่องบินและระบบสนับสนุนใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การใช้งานแต่เพียงอย่างเดียว สำหรับประชาชนไทยนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่กองทัพของเราสามารถยกระดับการป้องกันประเทศให้ทันสมัย แข็งแกร่งและสามารถตอบโต้ภัยคุกคามทุกรูปแบบได้อย่างมั่นใจ ขณะที่ทั่วโลกยังคงต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในหลายด้าน การมีขีดความสามารถทางการทหารที่ทันสมัยถือเป็นหลักประกันสำคัญในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ สุดท้ายนี้การส่งมอบ F-16 จากนอร์เวย์ทั้ง 14 ลำพร้อมระบบสนับสนุนแบบครบชุดถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของกองทัพอากาศไทยในการพัฒนาอย่างยั่งยืนและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในด้านความมั่นคง ในยุคที่การป้องกันประเทศไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอาวุธ แต่คือการสร้างระบบที่เชื่อมโยงทั้งกำลังรบ บุคลากร และเทคโนโลยีให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในอนาคตอย่างมั่นคงและสง่างามบนเวทีโลก